หลวงพ่อโหนง
อ่าหลวงพ่อโหน่งก็สึกอีกอะ
ของมาดัน
ฮะเป็นซุ้มกอซุ้มกอเล็ก
เป็นพระเรียกว่าเป็นพระเนื้อดินที่แพงที่สุดในสุพรรณแล้ว <laughs> ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะโอ้หลวงพ่อโหน่งครับหลวงพ่อโหน่ง สุดยอดเกจิซุ้มกอเล็ก
เนื้อเนื้ออย่างเนื้อซุ้มกอเล็กเนื้ออย่างกับพระกุเลย
อ๋อเนื้อใช่ครับแล้วก็ดินดินหลวงพ่อโหน่งนี่
ละเอียด
ละเอียดแบบ นั่นเลยอะละเอียดมาก อืม โอ้เพลินนะครับเพลินเลยอะเห็นแต่ละองค์ต่อไป
องค์ต่อมานี่พระอีสาน
หลวง
พระบ้านแฟน
หลวงพ่ออะไรครับ
เอ่อเดี๋ยวนะ วัดหลวงพ่อพันธ์วัดจันทร์ประสิทธิ์บ้านไผ่ขอนแก่นหายากมากเหรียญรุ่นแรก
อืม โอ้สร้างได้คลาสสิกมาก สร้างได้คลาสสิกมากหน้าชัด นี่เหมือนจะเป็นโลหะผสมนะฮะ
ฮะ
เป็นหล่อหรือเปล่าเหรียญหล่อนะ
หล่อฮะหล่อหล่อโบราณ
เออ